สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล FA Cup อังกฤษรอบที่ หก หรือรอบก่อนรองชนะเลิศกันดีกว่าฮะ คู่สุดท้าย ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสิบเก้า มิลวอลเสมอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป สองสอง ครับ ในช่วงเวลา เก้าสิบ นาที แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับ โดยที่มิลวอลเนี่ยได้นำไปก่อน สองศูนย์ จากอเล็กเพียสนาทีที่ เจ็ดสิบ แล้วก็ไอเดนโอไบอันครับนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ แต่ปิดเกมไม่ลงครับ มาโดนไบรตันตีเสมอในช่วงท้ายเกมจากเจอร์เกนโลคาเดียนาทีที่ แปดสิบแปด แล้วก็ซอลลี่มาร์นาทีที่ เก้าสิบ บวกห้า ครับผมทำให้ต้องอย่างที่บอกฮะต่อเวลาพิเศษยิงเพิ่มกันไม่ได้ครับ มาดวลจุดโทษแล้วก็เป็นไบรตันที่แม่นจุดโทษมากกว่าครับ ชนะไปด้วยสกอร์รวม ห้าสี่ ครับ แล้วก็เป็นไบรตันที่ผ่านเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายต่อไปเป็นทีมสุดท้ายเลยนะฮะ ซึ่งผลประกบคู่รอบรองชนะเลิศก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ คู่แรกครับวัตฟอร์ดจะพบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นแมนซิตี้จะเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนั่นเอง โดยที่ทั้งสองคู่นี้ครับจะเตะในสนามเป็นกลางอย่างเวมบลีย์นะฮะ โดยจะเตะกันในช่วงวันที่ หก และก็ เจ็ด เมษายนที่จะถึงนี้แหละฮะ และเพื่อนๆคิดว่า สี่ ทีมนี้ทีมไหนน่าจะได้แชมป์นะครับ ระหว่างวัตฟอร์ด แมนซิตี้ วูฟ และก็ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับ ก็ลองทายกันเล่นๆได้เลยนะฮะ ซึ่งถ้ามาพูดถึงเงินรางวัลครับในรอบรองชนะเลิศเนี่ยใครชนะเข้าชิงเนี่ยจะได้ไปล้านแปดครับ แต่ถ้าแพ้ในรอบรองได้มา เก้าแสน ปอนด์นะฮะ และนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดของฟุตบอล FA Cup นะครับผมก็ได้ สี่ ทีมเข้าไปเตะรอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ และเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับผมในรอบรองชนะเลิศและเดี๋ยวไว้เจอกัน สวัสดีครับ